สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้รับกล่องพัสดุมาทั้งหมด3กล่องนะครับ เป็นรุ่นชนะจน66นะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดชมไปพร้อมกันนะครับว่าผมได้ แบบไหนเนื้อไหนมาบ้างนะครับเดี๋ยวแกะชมกันสดๆนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จากพี่ไนท์นครสวรรค์นะครับ เป็นเพจไลฟ์สดใน TikTok นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามพี่ๆด้วยนะครับ ครับสำหรับองค์แรกนะครับก็จะเป็น ชนะจนนะครับเป็นลังลุ้นนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นลงยานะครับ นะ ลงยาฟ้านะครับ เป็นเนื้อทอแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ หลังยัน5นะครับหมายเลข464นะครับ นะ เป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับ ลงยาจีวรด้วยนะครับ ตรงนี้สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณพี่ไนท์ที่แบ่งปันมาให้น้องนะฮะ ลังชนวนนะครับลังชนวนนะครับ ลังชนวนเป็น เนื้อชนวนนะครับอันนี้เนื้อชนวนฝังพลอยนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ ชุบทองนะครับหมายเลข97นะครับ อันนี้จะฝังพลอยตรงด้านนี้ด้วยนะครับ เนื้อชนวนหนึ่งองค์ ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับอันนี้ นี่ฮะเนื้อชนวนฝังพลอยเหมือนกันนะครับ เป็นมหาชนวนฝังพลอยหมายเลข158แหมท่าน168สวยเลยนะ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ แกะชมคลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่า แกะ3กล่องทีเดียวเลยนะครับปกติจะแกะทีละกล่องนะ อันนี้จะยาวๆหน่อยเดี๋ยวจะพยายามตัดให้สั้นที่สุดนะครับ องค์ที่สามนะครับ นะก็เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันฝังพลอยเหมือนกันนะครับ ยันปุซ้อนหมายเลข212นะครับหมายเลข นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็ลงไว้ในตะกร้าให้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ รอผมขึ้นไลฟ์นะครับ แล้วก็มาแบ่งปันกันที่หน้าไลฟ์ก็ได้นะพี่นะ เผื่อชอบเผื่อสะสมนะครับ เนื้อมหาชนวนกันนะครับ นี่ก็เป็นมหาชนวนเหมือนกันนะครับ พลอยส้มชัดเจนนะครับ หมายเลข876เรียงสลับนะครับ ยังไงก็ ชอบองค์ไหนนะครับ ก็ดูในตะกร้าได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ เป็นธรรมดาหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ องค์แรกไปไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ นี่เป็น 3K ธรรมดานะครับ ไม่ฝังพลอยนะครับ เป็นลังมหาชนวนนะครับ เนี่ยมหาชนวน 3K หมายเลข145นะ ต่อไปนะครับ เป็นชุบทองอีกแล้วครับ ผมชอบนะครับชุบทอง อะไรที่เป็นทองนะผมชอบนะกำลังขึ้นด้วยนะ มหาชนวนนะครับ ชุบทองหมายเลข349นะครับ ชุบทองสวยมากนะครับ เหรียญพี่เกิดนครสวรรค์สร้างนี่ รับรองความสวยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นลงยาแดงนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ เป็นเหรียญมหาชนวนเหมือนกันนะครับ หมายเลข122นะครับ นี่เป็น 3K ฝังพลอยนะครับ อันนี้ 3K ฝังพลอยเนื้อมหาชนวน185นะครับ หลังยัน5ด้วยนะฮะ เมื่อวานผมเห็น ไม่บอกพาราดีกว่านะฮะ ยาแดงนะครับมหาชนวนเหมือนกันนะครับอันนี้แต่เป็นหลังเรียบนะครับ หมายเลข375นะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็ ดูในตะกร้านะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปให้ทุกอย่างเลยนะครับ ยังไง ทั้งหมดก็จะมี5องค์นะครับ6 7 8 9 10องค์นะครับ ทั้งหมด10องค์นะครับ ชนะจน6 60องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในตะกร้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าทางDM มาได้ครับ แล้วก็ ยังไงก็ ท่านใดชอบคลิปแบบเปิดกล่องเปิดดูหน้าพระแบบนี้นะครับ พาไปวัดนะครับ ไปเช่าพระยังไงก็ พาไปดูราคาปัจจุบันที่วัดอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องจ่าหนึ่งทุกช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook ทุกช่องทาง ขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ